สวัสดีค่ะ เลขคุณตาก็มาแล้วนะคะ สำหรับ FC ที่รอเลขคุณตานะคะ งวดที่ผ่านมาคุณตาให้ 475 ก็เข้าตรงๆ เนาะ งวดนี้คุณตาก็ฝันต่องวดเลยนะคะ แล้วก็พูดเหมือนเดิมนะคะ ขออย่าให้ฝัน ถ้าฝันก็เหมือนจับวางนะคะ คุณตาฝากขอบคุณ FC นะคะ ที่ฝากน้ำใจแบ่งปันให้คุณตานะคะ คุณตาบอกว่า FC โอนมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับคืนไป 10 เท่านะคะ แอดมินก็เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้กลับไป 10 เท่าเหมือนกันนะคะ แอดมินก็พูดไม่เป็นนะคะ เลขคุณตาให้ต่องวดนะคะ 856 756 ล่างนะคะ 25 05 กลับด้วยนะคะ เอก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ คุณตาฝันวันพระล่าสุดฝันเมื่อเช้านี้เลยนะคะ สดๆ ร้อนๆ 346 246 คุณตาบอกว่าอยากให้ FC ของคุณตานะคะ ซื้อทั้งหมดเลยที่คุณตาให้นะคะ คุณตาบอกว่าถ้าฝันรับรองได้ออกนะคะ เอเองก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ เวลาแอดลงคลิปมันจะได้เตือนนะคะ ขอให้เพื่อนๆ